ใช่แล้วบ่ ปิดไฟไปเลย รายการไปบ่ ครับ สวัสดีครับกับนายออนทัวร์ครับผมเมื่อนี้ผมสิพาไปยามตุ้มครับอยู่หน้างาน ของ ไอ้บุญครับผม แต่ต้องมาย่างน้ำหนาพ่อไปเดี๋ยวหันมาใส่พ่อ มันจะไม่ยอดแสง มื่อนี้เขาสิ มื่อนี้มีตากล้องให้ครับน้องแอร์ครับมื่อนี้เพราะว่าผมติดไปยามกุ้งครับโอ้ห่อนห่อนห่อน มาปิดงานนะมื่อนี้ เพราะว่าใส่ตุ้มไว้สองหลังครับ ใส่ไปแต่วานนี่ไว้ไทยเกียร์นอกเมืองครับมื่อนี้ไปเบิ่งกันครับ อยู่หน้างานนะครับมื่อนี้อยู่ใส่งาน ในบนครับ เอามาเบิ่งครับ ตามมา อันนี้ก็มีป่าด้วยนี่ ไปพี่น้องเบิ่ง
ไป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  ฮ้อน
ป่า โอ้น้ำไหลน้ำไหลผ่าน ไปไปจะให้ทิ้งอะไร มามานี่มาเถอะ หลายครับ เอาไว้หลาย นี่ใส่งานครับวันนี้
เชี่ย
ยากเลย
เอ้า
ยากแต่เอา เฮ้ยพอนะ เออ เอาพ่อจะลงบอก เอาใส่กระเป๋าไว้ โอ้ย โอ้ย มา
ที่ไปไหนวะ
นั่ง
ว้ายเชี่ย อุ้ยคือลึกแท้
โอ้ยเลย มาพี่น้อง รายการอะไรอยู่บ่ นาทีอะไรอยู่บ่ลูก
ไหลไหล เขาคิดว่ามันบ่ลึกอะคือลึกแท้ เดี๋ยวแม่โคตรจกหัว ไปจม ที่นี่
หลังนึงครับ เอาชมของกู
หูแดดฮ้อนบักคักเลย มันเป็นว่าอยากเรียนแมคโครอยู่ข้างหลัง ญาติแมคโครสวบหัว หมุนไปหมุนมาอยู่ ไปว่าได้แล้วมันติดดิ
มีเป้า ไปเอ้ย
เห็นไว้
มึงทมเพลงแหละ ฮืออยู่พี่
ลงในนั่นขอบมันอยู่นั่นนี่นั่น ซื้อเจ้าเนี่ย
เออเดี๋ยว
โอ้ยมันในโพด
โอ้
ขอบมันอยู่ซื้อนั่นล่ะ
หลังทมเพลงแหละ กูเงือดสมอง
ไปเอานี่ไปเอาอยู่หลังนี่แหละ หลังอยู่ซื้อเจ้านี่แหละ
เออไอ้ใส่ใกล้กันนึง
แต่ว่าฟังพูดบ่ได้บ่ฮู้ ขออยู่ซื้อนี่แหละหลังนี่แหละ
หูแดด
โอ้อยากนี้
มีป่าพร้อมบ่
นะ สไลด์ลงบ่วะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย กูสวนมึงแถวเป้ามึงก็เบิ่งหน้าเบิ่งหลังกูยังว่าใส่แว่นอยู่
เอานี่หลังนี่แล้วก็เอาง่ายมันนี่
บ่สไลด์ลงบ่วะ เอาลูก พาไป
เล่นน้ำไว้
โอ้ยจังได๋มันได้ลงแพงน่ะ
โอ้ย อิจฉา โอ้ยฮ้อนฮ้อน ฮ้อน โอ้โอ้โอ้ ร้อน ร้อนแมคโคร ว่าสิจกหัวปะวะ
จะเป็นมองใด มองนี้มองนี้
ฮะ
จะเป็นมองใด
นี่ลองกัน นี่ เวดอกมึงถมเองน่ะ
ว่านี่ผม
ฮะ
ว่าขอบมันอยู่ซื่อนี่แหละ
บ่ถมมันถึกไปไงบ่
แต่ว่าดินใหญ่มันนั่น ดินเป็นก้อนน่ะมันนั่น
ไหลไป
ไป
เออ
ว่าหลังนี่หลังอันซื่อนี่เขาใหญ่
ฮ้อน
เออหลังนึงหลังเดียวเสื้อน่ะ
ตัดเลย
เขาไม่อยากไปไง เอาไว้คุณ เขาบอกหินหมด บ่มีว่ะ โอ้เป้าเฮ็ดเป็นไปแล้วข้าดิ
เอาจริงๆ
เอออันนึงไอ้ใส่ใกล้กันนี่
กูมันหลังแล้ว
นี่กูไม่รู้ ถ้ามึงเอาอยู่ดิอันนึงจะอยู่ดิไอ้ใส่บ่พอว่าสับ
แล้วมันมีหินใหญ่อยู่ด้วย หินใหญ่เลย
กูละลงแบบ
โอ้เลยเหรอ
กูเลิกให้ยังกูลงไป เอาไปล้างเสียพ่อเองเลยมันเปียกเลย ไปได้หลังเดียวแหละ แต่ต้องเข้าพ่อ
ถูก
เอาดิเขาแบบเป้า ถอยมาถอยมา โอ้ยังไทยวะลูก
ทาย
นี่ครับที่ไหนมาแค่หลังนึงพี่น้อง ลูกน้องเฮ็ดแค่หลังนึงครับ พาไปเบิ่งตอนก้อยครับผม ต่อไปลูก มา ขั้นแรกเขาใส่สูรสก่อน ใส่พริกแล้วเต้นให้ตา ก้อยกุ้งครับนี่กุ้งที่ไหนมา
เด็ดโดดโดด
โอ้ป้อนใส่ปากเลยลูก
บ่
โอ้มันก็หนีเร็วเลยวะ เราต้องเห็นเร็วเลย เอาขัวครับ เอาขัวเอาขัว เห็นปะ
หาเรื่อยแล้ว
โอ้หอมข้าวคั่ว
เรื่อยเขาอยู่นี่ได้ไปใส่
เอาเขาเมื่อเหรอถ้าเขาก็ถามแต่เราก็เรียกเขาเมื่อ
พริกไทยครับ
โทรศัพท์นี่ตัว
นาว
กระโดดโดด เด้ง
นาวไป กอครับ ลงไป คือเต้นครับ มากองไปนาวไปเห็นไหมลูก
เห็น
น้ำปลาครับ วางไว้วางไว้ วางไว้วางไว้ไว้นี่ ใส่ทีเดียวเลยครับหอมบัดนี้
หอม
ใส่หลายหอม นี่คือหลาย
เฮ็ดหยังวะ
นี่ก็เป็นยังครับ มื่อนี้พาน้องแอร์กับน้องออแกนมาเล่นท่งนาครับ ท่งนา อ่ะเขย่าบัดนี้ เขย่าเขย่า โอ้เป็นแต่แท้เลยวะ จะหอม
มาใช่เอามองเอาขึ้นมาใช่เอาแล้ว
ใช่แล้วครับแม่
เอามาจากหน้าเขา ใช่เอามา
แม่น จะมาไงอ่ะ มันคือทีมหลายตัวเลย ขายยังลูกน้ำปลา ใช่ปะ พอแล้ว
พอแล้ว
แซ่บบ่ พอดีเห็นบ่ เดี๋ยวเขย่าอีกก่อน คือผสมอ่ะ ใส่ใส่มะนาวอ่ะเดี๋ยวพอว่ากัน
ลูกวะ
ซิมสองคนซิม
เขย่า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  โอ้มึงออกมาพี่เลย สมแล้วตัวพี่สม
เอา
อ่ะลองสิไหมพอดีปะ
พอแล้ว
พอดีป่ะลูก นะ เดี๋ยวซิมก่อน โอ้เด็ดเด็ดเด็ด กุ้งเต้น เฮ้ย อร่อยซิม มึง ไงลูก ได้ขี้คร้านได้บัดนี้ ยามไปพยายาม <laughs> เป็นไง พอดีป่ะ นี่ครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับ มื้อนี้ นี่ครับ นาอาจารย์อันนั้นครับ กับแม่เพ็ญ มื้อนี้ มาเล่นอยู่ท่งนา วันปู๊พวกนี้ วันโฮมสเตย์เลยครับ อยู่นี่ บ่ธรรมดาเลยครับ มา เอฟซี ผู้ใดอยากมาเล่นมาเที่ยวมาเล่นได้ครับ มาเล่นท่งไฮ่ท่งนาพี่
หลอกหนองนา
กำลังลอกหนองนาครับ มื้อนี้เพิ่นกำลังปรับปรุงใหม่ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ